จังหวัดขอนแก่น มะม่วงผง มะม่วงเพียวเร่ ยกระดับมะม่วงอีสานสู่สินค้าแปรรูป กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจับมือกับคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ติวเข้มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง ยกระดับมะม่วงอีสานสู่สินค้าแปรรูป นำร่องมะม่วงผงและมะม่วงเพียวเร่ หลังตลาดมีความต้องการอย่างมาก อริยาพรย้ำชัดไม่หวงสูตรและไม่สงวนลิขสิทธิ์ ที่อาคารปฏิบัติการแปรรูปอาหารตึกสี่คณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือมข.ดร.อริยพร อำนักสรเดช ผู้อำนวยการกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อารยา เชาเรืองฤทธิ์ คณบดีคณะเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ร่วมเป็นประธานเปิดการฝึกอบรมการถ่ายทอดองค์ความรู้และทักษะกระบวนการแปรรูปมะม่วง ผงอบแห้งและมะม่วงเพียวเร่ ซึ่งกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้กำหนดจัดกิจกรรมขึ้นตามโครงการสร้างมูลค่าเศรษฐกิจการผลิตผลไม้ไทยด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น จังหวัดมหาสารคาม กาฬสินธุ์ และจังหวัดนครราชสีมา เข้าร่วมรับการฝึกอบรมกว่า หกสิบ คน ดร.อริยาพร อำนักสรเดช ผู้อำนวยการกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมได้กล่าวว่า มะม่วงเป็นพืชที่มีจำนวนเกษตรกรผู้ปลูกมากที่สุด ปัจจุบันมีครัวเรือนเกษตรกรที่ปลูกมะม่วงรวมทั้งประเทศกว่า สองแสนแปดร้อยสามสิบ ครัวเรือน โดยมีพื้นที่ปลูก เก้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ไร่ มีเนื้อที่เก็บเกี่ยว สี่แสนสามหมื่นสามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่เศษ มีผลผลิตรวมประมาณ หนึ่งล้านตัน หรือเฉลี่ย สองพันแปดสิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมา การผลิตมะม่วงมีอัตราการขยายตัวของแต่ละพื้นที่ และมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้น จนเกิดปัญหาผลผลิตราคาตกต่ำและล้นตลาด กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมจึงได้กำหนดนโยบายและแผนปฏิบัติการในการเพิ่มขีดความสามารถการแข่งขันด้วยการยกระดับสินค้าเกษตรสู่อุตสาหกรรม ตั้งแต่ต้นน้ำนั่นก็คือเกษตรกรผู้เพาะปลูก จนถึงปลายน้ำคือผู้แปรรูปและส่งออก เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคอุตสาหกรรม และลดความเสี่ยงด้วยการจัดการ รวมไปถึงการช่วยพัฒนาและแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศ ที่สำคัญคือการช่วยเพิ่มทางเลือกให้กับเกษตรกรและเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรของไทยในระดับสากลอีกด้วย ซึ่งในขณะนี้เข้าสู่ขั้นตอนที่หนึ่งที่คณะทำงานร่วมกันระหว่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ได้ดำเนินการ อบรม ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นในครั้งนี้โดยมีเกษตรกรเป้าหมาย หกสิบ คนและทั้งประเทศคือจะมีกลุ่มผู้ปลูกมะม่วงประมาณ สี่ร้อย คนที่จะเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ในการแปรรูปมะม่วง ตามสภาพพื้นที่ที่แตกต่างกัน ซึ่งภาคอีสานจะเด่นในเรื่องของมะม่วงน้ำดอกไม้และมะม่วงแก้วขมิ้นจึงกลายมาเป็นที่มาของการฝึกอบรมในการทำมะม่วงผงและมะม่วงเพียวเร่ซึ่งเป็นการแปรรูปผลไม้ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมโดยการเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์วัตถุดิบแปรรูปเบื้องต้นให้มีอายุเก็บรักษาที่นานขึ้นสามารถนำไปใช้เป็นส่วนผสมในอุตสาหกรรมแปรรูปอาหารธุรกิจบริการอาหารเครื่องดื่มและเมื่อการอบรมทางประเทศในกลุ่มเป้าหมาย สี่ร้อย คนครบแล้วก็จะคัดเลือกให้เหลือ สิบห้า คนเพื่อเข้าสู่ขั้นตอนที่สองในการยกระดับผลิตภัณฑ์แปรรูปเป็นเมนูอาหารและเครื่องดื่มตามแผนการเชื่อมโยงมะม่วงในการเข้าสู่ธุรกิจอาหารที่สมบูรณ์แบบและ เกิดความยั่งยืนให้กับเกษตรกรในแต่ละพื้นที่ ดอกเตอร์อริยากล่าวต่ออีกว่าการจัดกระบวนการการเรียนการสอนในครั้งนี้สูตรการทำต่างๆที่คณะอาจารย์ได้ถ่ายทอดและพากันลงมือทำเพื่อปฏิบัติจริงทุกสูตรนั้นจะส่งมอบให้กับเกษตรกรทุกคนเรียกได้ว่าไม่หวงสูตรและไม่สงวนลิขสิทธิ์เพราะมะม่วงเป็นผลไม้ที่มีอายุสั้นดังนั้นการแปรรูปและแปรสภาพที่ถูกต้องตรงตามหลักวิชาการให้มีคุณภาพและมาตรฐานโดยที่เกษตรกรสามารถที่จะดำเนินการได้ควบคู่กับการส่งออกมะม่วงสดทั้งหมด จะก่อให้เกิดความยั่งยืนกับเกษตรกรไทยและที่สำคัญคือการต่อยอดผลิตภัณฑ์มะม่วงไทยโดยเฉพาะมะม่วงน้ำดอกไม้ซึ่งมีรสชาติดีอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการและแหล่งของสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพทั้งสารด้านอนุมูลอิสระวิตามินชนิดต่างๆที่มีสรรพคุณทางยาและเป็นที่ต้องการของตลาดผลไม้ทั่วโลกดังนั้นเมื่อการอบรมดังกล่าวเสร็จสิ้นหากจะมีการเติมสูตรเด็ดเฉพาะภูมิภาค หรือสูตรเด็ดประจำถิ่นเข้าไป ก็จะสร้างมูลค่าของมะม่วงแปรรูปตามความต้องการของตลาดได้อย่างดีอีกด้วย
จะกลับเข้าสู่กระบวนการแปรรูปยังไง
เอ่อสองทาง คือตอนนี้เนื่องจากเขาเป็นคนส่วนใหญ่ที่มาวันนี้เป็นเกษตรแปลงใหญ่ ที่ผลิตทางผลไม้อยู่แล้วเขาอาจจะเอ่อส่งไปทั้งเอ่อเป็นทั้งผงหรือเป็นเป็นสารสกัดเข้มข้นอะไรอย่างนี้นะคะหรือเขาจะไปต่อยอดขายเองก็ได้แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดจะมองเนี่ยเราเหมือนกับถ้าเราเรียนแบบตามทฤษฎี ถนัดยังไงก็ทำอย่างนั้นเขาถนัดผลิตแต่เขาอาจจะไม่ถนัดขายเพราะฉะนั้นเขาอาจจะต้องส่งต่อหน้าที่ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมไม่ดีพร้อมเป็นข้อหนึ่งคือการไปเชื่อมโยงว่าเขาจะเอาไอ้ทั้งผงทั้งสารสกัดเข้มข้นเนี่ยไปขายต่อใครนะคะซึ่งตรงนี้เราก็ทำการบ้านกันอยู่ว่าเขาต้องมีแหล่งขายต่อนะคะก็เลยจะเกิดหลักสูตรสองขึ้นมาเพื่อจะเชื่อมโยงกับคนที่เป็นหลักสูตรหนึ่งนะคะก็จะได้เกิดการพาณิชย์ขึ้นมาได้จริงๆอะค่ะเอ่อต้องขอเรียนว่าสามารถทำได้เลยนะคะเพราะว่าจริงๆเนี่ยไอการเหมือนกับเรามีสูตรการทำเอ่ออะไรสักอย่างหนึ่งสมมติว่าพะแนงหมู พะแนงหมูก็มีหลักสูตรมาตรฐานอยู่ว่าคุณต้องใส่อะไรบ้างแต่ความเข้มข้นความอร่อยเนี่ยมันอยู่ที่รสมือจริงๆก็อาจจะต้องไปปรับเปลี่ยนเล็กน้อยให้มันเหมาะสมกับลูกค้าของเขานะคะ เรียนต่อว่าไอ้สองหลักสูตรหนึ่งหลักสูตรที่สองเนี่ยเรามีต่อยอดอีกคือว่าสิบห้ารายที่เราคิดคิดว่าดีเด่นเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะให้เขาเนี่ยเเกิดเป็นแพ็กเกจแล้วก็แพ็กเกจที่จะส่งออกนะคะแล้วก็มีอาจจะมีความปลอดภัยอาหารเพื่อเตรียมพร้อมสู่อย.ได้จริงๆนะคะแต่เนี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าพร้อมทางด้านวัตถุดิบอย่างเช่นวันนี้มามะม่วงอย่างเดียวหรืออะโวคาโดอย่างเดียวหรือฝรั่งอย่างเดียวไม่พอแต่เขาต้องมีเครื่องมือเครื่องไม้ที่จะ scale up ด้วย นะคะเนี่ยจะต้องเป็นโรงงานนิดนึงนะคะแต่ต้องคัดออกจากหลักสูตรที่หนึ่งเนี่ยที่ประมาณสี่ร้อยท่านที่เขาร่วมโครงการนะคะคัดมาสิบห้ารายเพื่อต่อยอดต่อนะคะให้แล้วก็ไปไปจัดที่ไอสิ่งที่เขาจำเป็นต่างๆในการที่จะค้าการขายแล้วก็รวมถึงจะทำ business matching ให้เขาด้วยค่ะ
News24 เอกพงศ์พุทธาภาพข่าวเนราทิพย์ศรีรายงาน